อะไรเนี่ยผีปอบ น้องป๊อกแม่ให้กินแล้วนะ ฝนตกค่ะ ฝนตก เดินมาทำไมคะ อ้าวอ้าวอ้าว ข้ามกาแฟมาก อ๋อเคยได้ไข่ลืมไปขอโทษขอโทษอ่ะ ลืมไปแม่ลืมว่ะ แม่ลืมเอาไข่แดงให้ลูกวันนี้แม่แปลกแม่แปลกอ่ะ แม่ลืมไม่ขอโทษ <laughs> แม่กินเพลิน แม่ลืมแบบนี้ไม่ได้นะ หนูเรียกอยู่ตั้งนาน ทุกทีคุณแม่ต้องให้ไข่แดงลูกทำไมวันนี้คุณแม่ไม่ให้คุณแม่ลืม ลูกเตือนมาตั้งนานแล้วคุณแม่ก็ยังไม่รู้ตัว อืม คุณแม่ลืมแบบนี้ไม่ได้นะ หนูเตือนคุณแม่ตั้งนานแล้วคุณแม่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ อืม อืม คุณแม่ลืมเอาไข่ให้ลูก <laughs> คุณแม่ต้องกินปลาเยอะๆคุณแม่ลืมให้ไข่ลูก คุณแม่มัวแต่กินเป็ด <coughs> ฮะ สมความปรารถนาแล้วไปได้แล้ว สมใจแล้วไปได้แล้ว เดี๋ยวปากแผลบๆ เดี๋ยวปากแผลบๆเลยนะเรา อิ่ม ทานกาแฟต่อ นี่ก็ขอโทษนะคะวาง อ่ะเอาข้าวของลูกอ่ะเอาข้าวของลูกเนี่ย อ่ะปลา ข้าวของลูก กินไปสิ มานั่งอะไรตรงนี้ค่ะไปนั่งที่ลูกสิ นี่มันกาแฟแม่ <coughs> จะกินกาแฟด้วยว่างั้นเถอะ หนูบ้าง ไอ้เอสเปรสโซ่นมเนี่ยหนูอยากลองจังเลยหนูอยากจัดจังเลยคุณแม่ขาหนูอยากลองอ่ะ เอสเปรสโซ่นมมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลูก ฝนตกนะคะที่บ้านใครตกมั่งคะเนี่ยค่ะตกหนัก ตกหนักค่ะ หลีกเลี่ยงเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เรื่อง <coughs> ย้อนแสงก็ต้องมาใช้มุมเดิมอยู่ดีอ่ะ แต่คราวนี้มันไม่ย้อนแล้วล่ะเพราะว่า ฝนมันตกมันไม่มีแดด